สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็มาทำงานให้ลูกค้าที่อยู่อิตาลีนะครับ ที่บอกเมื่อวานคุยกันว่า ทางเราจะช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ตอนนี้ คนที่อยู่อิตาลีนะครับผมแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากทางเรามาครับ แล้วทางผมได้ติดต่อทางอำเภอให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ติดต่อ อะไรเอ่ยเมาส์การ์ตูน <laughs> นะ แล้วเราติดต่อให้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ เราจะเขียนจดหมายให้ทางศาลนะครับเนาะเขียนจดหมายให้ทางศาลว่าเรามีเวลาถึงวันที่ 13 ที่ต้องส่งไปวันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วใช่ไหม Heute six วันที่ 6 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทางเราจะส่งอีเมลให้ทางศาลฉบับหนึ่งแต่เจ้าตัวนะครับ ก็ต้องเซ็นด้วยเหมือนกันว่า เจ้าตัวก็ต้องเซ็นด้วยว่า เขานะครับผม ว่าขอความช่วยเหลือก็คือว่าไม่มีรายได้เขามีแค่รายได้ 280 ยูโรนะครับ 280 ยูโรเนาะในตัวนี้ไม่สามารถที่จะจ่ายค่าศาลได้ นะครับไม่สามารถที่จ่ายค่าศาลได้ และไม่สามารถที่จะ จ่ายค่า คนแปลได้เพราะฉันขอฟรีนะครับผมขอฟรี กรณีนี้ผมได้ขอ มันเป็นกฎหมายของทางโซนยุโรปนะครับ อันนี้ FC ฟังนะเป็นกฎหมายของทางโซนยุโรปว่าสามารถที่จะขอทนายฟรีให้นะครับ ทางเราก็เนี่ย ให้เขาจัดการเขียนภาษาอิตาลีให้นะครับ แล้วก็ส่งไปทางศาลแล้วก็ทางเราก็จะส่งจดหมายให้ ลูกค้าของเราที่อยู่ทางอิตาลีนะครับ ว่าที่เขาป่วยเป็นโรคมะเร็งด้วยเนาะนะปากมดลูกแล้วก็ ทางเราก็บอกจะเขียนไปนะว่าเขาไม่สบายไม่สามารถที่จะไล่ออกจากบ้านได้ เพราะว่าทางทนายเขาบอกว่าต้องออกจากบ้านไปกรณีนี้มีแค่ 280 ยูโรต่อเดือนไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นขอความกรุณาให้ทางศาลวิเคราะห์ว่าสามารถอยู่ที่บ้านหลังนั้นได้ต่อ นะครับ จนกว่ากระทั่งเขามีงานทำหรือทางรัฐบาลรับเลี้ยงต่อไป แต่ต้องบอกว่าที่อิตาลีเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าที่อิตาลีมันจะยากนิดนึงเพราะว่าที่อิตาลีเป็นประเทศที่ จะไม่เหมือนประเทศเยอรมันฝรั่งฝรั่งเศสไม่ใช่นะเยอรมันออสเตรียสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีเงินนะอิตาลีไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่นะครับ ประเทศที่ยากจนอ่ะ จะไม่ค่อยมีเงินเพราะฉะนั้นหน่วยงานช่วยเหลือนะครับ มันก็มีแต่มันช่วยน้อยมากกว่า ถ้าเป็นแบบว่าทางเยอรมันเอยทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์เอยเอาความช่วยเหลือได้เยอะกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราก็บอกไว้ก่อนว่า เหมือนที่พูดนะครับ ผมว่าตอนนี้เราก็หาทนายให้เขาหนึ่งคนฟรีนะครับ หาทนายให้ฟรีหนึ่งคนนะครับเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะโทรหาเขาด้วยว่าตอนนี้เขามีทนายฟรีหนึ่งคนต้องเลื่อนนะครับผม เดี๋ยวดูซิ <coughs> ผมยังไม่ได้บอกเขาเลยเนี่ย เจอหรือยังนะ ทางเราทำงานเช้านะครับผม
ค่ะ
สวัสดียามเช้าครับ ที่ไหนเอ่ย ได้ยินไหม
ฮัลโหลค่ะ
ได้ยินไหมครับผม
ได้ยินค่ะ
โอเค
ได้ยินค่ะ
ตอนนี้ทางเราได้เขียนจดหมายให้นะ ได้เขียนจดหมายให้คุณนะ เป็นภาษาอิตาลี แล้วก็ส่งให้ทางศาล เดี๋ยวทางเราจะส่งอีเมลให้ คุณมีสิทธิ์ที่อยู่บ้านหลังนั้นต่อไปนะ เพราะว่าคุณไม่สามารถไปไหนได้นะ แล้วก็
ค่ะ
คุณจะมีทนายส่วนตัวด้วยคนหนึ่ง โอเคไหม
ค่ะ
เนาะ มีทนายส่วนตัวหนึ่งคนนะครับ แล้วตอนนี้กำลังขอให้ แล้วก็จะยื่นเรื่อง ยื่นศาลไปนะ เพราะตอนนี้เราต้องหาทนายส่วนตัวให้คุณก่อน เพราะกรณีนี้ไม่ต้องจ่ายค่าทนายนะ และคนแปล โอเคไหม
แล้วทนายจะมาหาดิฉันเมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวมีการติดต่อไป เดี๋ยวทางคุณหาใครก็ได้สักคนทนาย เดี๋ยวเราต้องมี list ไปที่นั่น เป็น list นะครับ ว่าคุณสามารถไปหาทนายแล้วเอาเอกสารว่าฉันต้องการทนายฟรีหนึ่งคนนะครับ บอกว่าฉันจะขึ้นศาลแล้วต้องการทนายฟรีเท่านั้นเองอะนะครับ แล้วทางนั้นทางทนายอะเขาจะขอที่ทางศาลเอง ขอเงินค่าทำงาน โอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็ ค่ะ ตอนนี้เราก็เขียนให้ทางศาลเรียบร้อยน่ะ เนี่ยเขากำลังเขียนอยู่ อยู่ข้างหลังผมเนี่ย ถ้าคุณดูย้อนหลังนะครับ ผมก็กำลังติดต่อทางอำเภอให้เรียบร้อยแล้ว ติดต่อทางศาลนะครับ ตื่นเช้าปุ๊บก็ติดต่อเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันเวลาน้อยมากเลยครับผม ทางเราก็ติดต่อได้เป็นคนแรกเลย แล้วก็บอกอธิบายเขาฟังว่าตอนนี้คุณโดนข่มขู่ แล้วก็สามีไล่ออกจากบ้าน แล้วเรื่องเกี่ยวกับว่ากรณีที่จะฆ่าอะไรต่างๆ หุ้ย ผมก็อธิบายให้ฟังนะ แต่โชคดีเขาพูดภาษาอิตาลีได้ก็อธิบายให้ฟัง เขาบอก โอ้ อย่างนี้ไม่ได้นะ มันเป็นการข่มขู่ภรรยาตัวเอง แล้วบีบด้วย แล้วก็ทำแบบว่าคุณไม่สบายด้วยนะ ก็เลยคุยกับทางศาลเรียบร้อยเมื่อกี้เนี่ย เขาก็บอกว่า โอเค งั้นเธอให้เขาหาทนายคนหนึ่งได้เลย แล้วก็ให้ทนายบอกทนายด้วยว่าตัวเนี้ยคุณไม่ต้องจ่าย เพราะว่าคุณไม่มีรายได้ คุณมีแค่ 280 ยูโรเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงผมเขียนจดหมายอะไรเรียบร้อยปุ๊บนะครับ คุณก็ต้องหาทนายที่นั่นสักคนแล้วบอกว่าฉันต้องการทนายฟรี เพราะฉันไม่มีเงินจ่ายนะครับ ที่อิตาลีนะ แถวๆหมู่บ้านคุณนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคไหมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่ต้องห่วงแล้วการขึ้นศาลน่ะ เราตอบไปแล้ว เดี๋ยวผมตอบส่งไปให้ทางอีเมลนะครับผมก็ส่งไปให้เขา ปริ้นออกมาก็เซ็นชื่อนะครับ ลงทะเบียนไป และอีกฉบับหนึ่งให้ทาง ไอ้ฉบับหนึ่งอ่ะเป็นของทางศาล ก๊อปปี้ด้วย ฉบับหนึ่งที่เซ็นชื่อก๊อปปี้แล้วส่งให้ทางทนายเขาด้วย แล้วจะมีจดหมายฉบับหนึ่งให้ทางทนายอีกฉบับหนึ่งนะครับ ก็เซ็นชื่อแล้วส่งแบบลงทะเบียนไป เท่ากับเราไม่มี เราขอเลื่อน ไม่พร้อมที่จะขึ้นศาลตอนนี้ ต้องมีทนายก่อนนะครับผม ส่วนตอนนี้เรื่องบ้านคุณอยู่ได้ต่อไปไม่ต้องออกนะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
ผมช่วยได้ที่ผมช่วยได้นะ
ค่ะขอบคุณมากคุณชัยคุณชัย
ครับ
ปริ้นออกมาแล้วดิฉันเซ็นแล้วก็ก๊อปปี้สองก๊อปปี้เอาก๊อปปี้ส่งให้ศาลหนึ่งอันส่งให้ทนายหนึ่งอันใช่ไหมคะแล้ว
คุณเอาสองใบอ่ะเอาทั้งสองใบอ่ะก๊อปปี้ทั้งสองใบฉบับหนึ่งคุณเซ็นนะใช่ไหมแล้วก๊อปปี้ของทางศาลใช่ไหมให้ทางทนาย อีกใบหนึ่งคุณส่งให้ทนายก๊อปปี้ของทางศาลให้เขา สลับกัน
อ่า
คือเอาง่ายๆเซ็นทั้งสองอย่างก๊อปปี้ไปสี่ใบเซ็นทั้งสี่ใบเลยเอาง่ายๆเซ็นทั้งสี่ใบคนก๊อปปี้มา มันจะมีสองจดหมายใช่ไหมสองจดหมายใช่ไหมครับผมอ๋ออย่าเพิ่งโทรมานะครับสองฮัลโหลได้ยินไหมครับผม ได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับผมอ๋อได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
คือคุณถ่ายเอกสารมาทั้งหมดมันจะมีสองจดหมาย คุณถ่ายมาจดหมายฉบับนี้คุณถ่ายมาสองใบ จดหมายฉบับนี้คุณถ่ายมาสองใบ แล้วคุณเซ็นทั้งสี่ใบเลย แล้วก็ไอของทางศาลและของทนายร่วมกันของทนายทางศาลร่วมกันแล้วก็ส่งไปทั้งสองอย่างเลย เขาจะได้รู้ว่าเราส่งให้ทางศาลแล้ว
อ่าเข้าใจเข้าใจค่ะ
โอเคนะ
ถ้าอย่างนั้นเข้าใจ
เพราะทนายจะได้รู้ว่าคุณส่งให้ทางศาลแล้วเขาก็ไม่สามารถต่อแย้งได้แล้วว่าเออเราต้องรอนะเราขอเวลา แล้วทางศาลก็รู้ว่ามีเขามีทนายแล้วทางผู้ชายมีทนายแล้วเขาก็ต้องรอเพราะทางศาลต้องวิเคราะห์ว่าเออผู้หญิงยังไม่มีทนายต้องรอนะ คุณต้องหาทนายก่อน เราเลื่อนเท่านั้นเอง โอเคไหม
ค่ะค่ะค่ะ
ตามนี้นะกัน
ค่ะ
โอเคนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ โชคดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
Moment, dann jetzt, okay. Ja.
Ich habe eine Frage, Sie möchten den Gerichtstermin verschieben?
Ja, verschieben.
Okay, ich würde verschieben. Und der Grund ist, der Dolmetsch organisieren und der
Und Anwalt.
Organisieren.
Ganz genau.
Die Kosten.
Ja.
Okay. Und das will sie auch, gell?
Ja, müssen wir das machen. อันนี้สั่งงานเดียวครับ โอเค FC ก็เหมือนที่ผมพูดว่าตอนนี้เราจะเลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปกับทางศาลว่าไม่ขึ้นศาลเวลานี้นะเขาต้องขึ้นศาลวันที่ 13 ก็ไม่ทันอยู่แล้ว แล้วสองก็คือต้องใช้ทนาย แล้วบ้านยังอยู่ที่นั่นอยู่เหมือนเดิมได้นะครับ แล้วเขามีคนแปลด้วย เราเขียนฉบับหนึ่งให้ทางศาลฉบับหนึ่งให้ทางทนาย จากนั้นปุ๊บเนี่ย มันจะมีข้อหนึ่งของโซนยุโรปจำไว้ดีๆว่าสามารถขอทนายฟรีได้ โอเคไหม FC เนาะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานต่อแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถปรึกษาหารือได้ ผมขอเวลาให้ 5 นาทีด้วยกันเพราะผมงานเยอะนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาแล้วมีความรู้ก็สะสมไว้ความรู้ในเป็นส่วนตัวแล้วก็สะสมไว้ แล้วเมื่อไหร่มีปัญหาเนี่ยนำมาใช้นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ ที่รับชมรับฟังก็กรุณาแชร์ผมด้วยครับ สวัสดีครับ